บทบาททหารผ่านชวลิต ยงใจยุทธ บทบาทการเมือง ข่าวสดออนไลน์ 9 พฤษภาคม 2558 จัดทำและเผยแพร่โดยทีมงาน Ebook Can Talk เสียงอ่านโดยภัทร ภีรภาท เห็นภาพพลเอกชวลิต ยงใจยุทธ ออกเดินสายรับเรื่องราวร้องทุกข์ของสมาคมชาวนาที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วบังเกิดอาการรำลึกชาติขึ้นมา รำลึกชาติถึงภาพของพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์ รำลึกชาติถึงภาพของพลเอกสายหยุดเกิดผล ภาพของพลเอกอากาศเอกกันพิมานทิพย์ ในโฉมแห่งคณะรัฐบุคคล ท่านเหล่านี้ล้วนเป็นทหารเก่า เป็นทหารเก่าอันออกมาโลดโผนผ่านยุทธจักรทางการเมืองด้วยความคึกคัก เพื่อเน้นย้ำและยืนยันให้เห็นภาพความเป็นจริงอันเก่าแก่ที่ว่า ทหารเก่าไม่เคยตาย เมื่อเดือนพฤศจิกายน 2555 พลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์ก็ออกมา เมื่อเดือนตุลาคม 2556 พลเอกสายหยุดเกิดผลและพลอากาศเอกกันพิมานทิพย์ก็ออกมา ตอนนี้ก็เห็นเงาร่างของพลเอกชวลิต ยงใจยุทธ กล่าวในเชิงเปรียบเทียบบทบาทของพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์ค่อนข้างจะล้ำหน้า บทบาทของพลเอกสายหยุดเกิดผลค่อนข้างจะล้ำหน้า กว่าบทบาทของพลเอกชวลิต ยงใจยุทธ พลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์นั้นระดมมวลชนออกมาเรียกร้องให้คัดค้านและต่อต้านรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอย่างตรงไปตรงมา และเสนอแนวทางแช่แข็งประเทศไทย พลเอกสายหยุดเกิดผลเสนอผ่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ เรียกร้องให้หาทางทำให้รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรหมดบทบาท และเปิดทางให้กองทัพเข้ามาจัดการแก้ไขปัญหาของประเทศ หากจำเป็นต้องทำรัฐประหารก็สมควรกระทำ แต่พลเอกชวลิต ยงใจยุทธไม่ถึงขนาดนั้น ที่พลเอกชวลิต ยงใจยุทธเดินทางไปพบกับผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยก็ดำเนินไปตามหลักการแห่งคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ 66/2523 เท่ากับเป็นเยื่อใยและน้ำใจที่มีต่อคนไทยด้วยกัน ที่พลเอกชวลิต ยงใจยุทธเดินทางไปรับเรื่องราวร้องทุกข์จากสมาคมชาวนาแห่ง อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็เพราะตระหนักในปัญหาที่ชาวนาประสบ เมื่อรับมาแล้วก็จะนำไปเสนอให้กับรัฐบาล เปรียบเทียบดีกรีของพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์ เปรียบเทียบดีกรีของพลเอกสายหยุดเกิดผลแล้วต้องยอมรับว่าพลเอกชวลิตยงใจยุทธนุ่มนวลกว่ามาก เป็นความนุ่มนวลด้วยท่วงทำนองจิ๋วหวานแจ๋วไม่แปรเปลี่ยน กระนั้นการขยับขับเคลื่อนของบรรดาทหารเก่าทั้งหลายล้วนได้รับการจับตาติดตามเฝ้ามอง คนไทยเฝ้ามองพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์อย่างไร คนไทยเฝ้ามองพลเอกสายหยุดเกิดผลอย่างไร ก็กำลังเฝ้ามองพลเอกชวลิตยงใจยุทธอย่างนั้นไม่แตกต่างกัน สะท้อนว่าทหารมีบทบาทเสมอในสังคมไทย